ครับเกลือดำก็ตอนนี้เกลือดำเหลือ ประมาณ500 ฟลูกครับใกล้หมดแล้วครับเกลือดำ ใครสนใจก็ สั่งขึ้นมาได้ครับ ต่อไปก็ เกลือดำหมดก็ จะเป็นเกลือกลางแล้วครับ เกลือกลางราคาก็จะแพงกว่านี้นะครับ นี่เกลือดำก็ราคาถูกเลย เกลือใส่ต้นมะพร้าว นี่ก็เอาสองอย่างเกลืออย่างละ50เกลือใส่มะพร้าวเกลือขาว เกลือกลางอ่ะไม่ใช่เกลือขาว แฉะหน่อยนะ ทีแรกลืมมันบรรทุกน้ำมา
รู้งี้เอามอไซค์มาก็ดีอะ
สั่งกันเข้ามานะครับสั่งเข้ามาได้ เกลือดำใกล้หมดแล้ว แต่เราก็ส่งถึงที่นะครับ ส่งได้ทุกที่ เราอย่าคิดค่ารถตามระยะทางนะครับ ก็เกษตรทำเองขายเอง ส่งถึงที่ขอบอุดหนุนคุณฟุ้ง <laughs> มีทั้งเกลือขาวเกลือกลางกับเกลือดำ วันนี้มาส่งที่ลาดกระ